สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่7นะครับเดือน6 2566นะครับเป็นแนวทางของวันพุธนะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆสำหรับในงวดที่แล้วของเรานะครับมาเลขวิ่งอีกแล้วนะครับมาเลขวิ่งอีกแล้วนะครับพี่ๆงวดที่แล้วก็มาเลขวิ่งเนาะงวดนี้ก็มาเลขวิ่งนะครับ <coughs> เลขวิ่งเนี่ยมาทั้งในเลขชุด 6 ตัวแล้วก็4 ตัวนะครับพี่ถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งไปรูดเนาะก็ผลที่ออก 75 68 95 นะครับสำหรับในเลขชุด 4 ตัวเลขบนนะครับถ้าเกิดใครเอา 5 มาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นเจาะเนาะอาจจะเป็น 51 เอ้ย5 5 3 5 4 5 6 5 8 5 9นะครับเข้าไปที่ 5995 นะครับ นี่เลยนะครับผมเนาะสลับเลขวิ่งนะครับส่วนนะครับในเลขชุด 6 ตัวนะครับถ้าเกิดใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดก็เข้าไปที่ 75 นะครับพี่ๆนี่ครับผมเนาะน่าเสียดายถ้าเกิดผมรูด 5 เนี่ยเนาะน่าจะได้เฮกันนะครับพี่ๆก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆเนาะบางครั้งไม่มาเลขรูดแต่ก็มาเลขวิ่งนะครับผมเนาะเพราะว่าพี่ๆบางท่านก็อาจจะชอบไม่ตรงกันอาจจะไม่ชอบเลขรูดเงี้ยบางทีก็ชอบเลขวิ่งก็เอาเลขตัววิ่งเนี่ยไปประกบคู่หรือว่าไปรูดนะครับเนาะก็ใครมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับสูตรมันจะมาแบบนี้นะครับมา2ตัวเด่นเนาะนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับก็ไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับสำหรับใครที่รอแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบจุดแล้วก็จะรีบเอาลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับในงวดที่แล้วก็เฉียดแต้มเดียวเนาะนะครับ9ได้96นะครับไอ้หวยลาวพัฒนาออก95นะครับน่าเสียดายนะครับงวดที่แล้วในงวดนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวเลขวิ่งผมได้นะครับให้วิ่งไปที่เลข4นะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลข0นะครับวิ่ง4รูด0นะครับผมสายรูดก็จะมีนะครับ00 01 02 03 04 05 06 07 08 09นะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะ 02 04 05 06 02 04นะครับ 05 06นะครับผมว่าจะ <coughs> เอาเป็นว่าผมขอเน้น5คู่ก็แล้วกันนะครับในงวดนี้นะครับที่แรกว่าจะไม่เน้น06เนาะผมจะเน้น05 07 09นะครับแต่ว่านะครับได้เขียนไปแล้วเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับปกติผมจะเน้น5คู่เนาะอันนี้เป็น6คู่นะครับพี่ๆก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนนะครับเลข3ตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลข7นะครับให้ไปที่เลข7ก็จะเป็นในที่702นะครับ709นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับถ้าใครไม่ชอบ0นะครับเอา4มาประกบคู่ได้นะครับอาจจะเป็น42 40 45 46 47 49นะครับประมาณนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งพี่น้องทางไทยเราหรือว่าทางพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับก็ขอให้มาในเลขชุด6ตัว4ตัวนะครับเด้งๆก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ